เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แม่ง
แอร์หยุด
โอ้โห แม่ง
แอร์หยุดก่อน
ตัวทั้งใหญ่ทั้งยาวเลย แต่ยังไงต้องขอขอบคุณหน่วยบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลตำบลบางกระสั้นด้วยนะคะ วันนี้ค่อนข้างที่จะ พากย์ได้เสียงสั่นกระเสามากเลยค่ะ งูที่เข้าบ้าน แล้วก็ปฏิบัติการของ หน่วย บรรเทาสาธารณภัยและก็ มีกู้ภัยมาช่วยที่เป็นหน่วยที่เกี่ยวกับมีอุปกรณ์ จับงูโดยเฉพาะ ก็ไม่ทันได้มองเขามาปฏิบัติการได้รวดเร็ว แล้วก็ประสิทธิภาพดีมากเลย ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งทุกๆฝ่ายนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ กับ ประสบการณ์ซึ่งรู้สึกโอ้โห ทั้งหวาดทั้งกลัวค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เฮ้ย